ทาดา กลับมาแล้วครับ เป็นไงบ้าง ทำอะไรอยู่ครับ กินข้าวได้ยัง ยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ งั้น เดี๋ยววันนี้ผมทำอะไรให้กินดีกว่า <laughs> กินอะไรดีอ่ะ ไหนดูซิ โห นี่เธอกินแต่อะไรอย่างนี้เหรอเนี่ย งั้นดูดีกว่า ว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรดี เอาวันนี้ดีกว่า โอเค งั้นนั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยว เขาไปทำอะไรมาให้กินนะคะ เรียบร้อยแล้วครับ ทานได้เลย หวังว่าจะอร่อยถูกปากเธอนะ ไม่รู้ว่าเธอจะชอบหรือเปล่า อ๋อแป๊บนึงนะ หืม เนี่ยเหรอ ก็ ไอติมไง ก็เธอก็กินข้าวไปส่วนเขาก็จะกินไอติม หืม ทำไมอ่ะ <laughs> ซื้อมาอันเดียว กินด้วยเหรอ กินไหม อะไร ก็มีอันเดียว <laughs> ไม่เหนื่อยเดินไปซื้อใหม่หรอกนะ คิดออกแหละแป๊บนึงนะ มา ยื่นหน้าเข้ามาใกล้หน่อย เป็นไงคะ อร่อยไหม ชอบหรือเปล่า <laughs> กินข้าวได้แล้ว ขอให้อร่อย นี่วาเลนไทน์ปีที่เท่าไหร่ของเราแล้วนะ <laughs> นึกถึงวันแรกที่เราเจอกันจัง มานี่เลย ขอกอดหน่อย <laughs> ไม่เอา ขอกอดหน่อย ขอกอดนิดเดียวเอง นะ กอดนิดเดียวเองค่ะ น่ารักที่สุด กินข้าวไปสิ อยากกอดเฉยๆ ต้องให้ช่วยป้อนได้ไหมคะ แต่ถ้าช่วยป้อนเนี่ย ไม่ป้อนด้วยช้อนนะ <laughs> ก็เห็นปกติซีรีส์ที่ดูก็ปกติก็แบบว่าชอบทำอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ ก็นึกว่าเธอชอบ ก็อยากทำบ้างเฉยๆอะ เอาไหม <laughs> โอเค ไม่แกล้งก็ได้ กินข้าวไปค่ะ อ๋อ แล้วก็ Happy Valentine นะคะ